ในรอบต่อไป 24 25 26 แล้วก็ 27 นะฮะ วันนี้ก่อนจะเดินเข้าขอเดินแบบทีมแกรนนะฮะ วันนี้ขอแบบสาวแกรนเดินเข้าแบบสวยๆนะฮะเอาขออนุญาตนิดนึงนะฮะ สุดท้ายนะครับ ส่งท้ายจริงๆนะครับ
สัญญาได้ไหมคะว่า 24 25 26 27 จะมาเจอกันอีก
โอ้โห มาแน่นอน
ชื่นใจมากขอบคุณ
สัญญาแล้วต้องทำให้ได้นะคะ
ต้องมานะคะ
ต้องมานะคะ ต้องเจอนะคะ
ต้องมาเจอกันแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะครับ แฟนๆทุกท่านเลยนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆครับ พี่น้องโดยเฉพาะสื่อ Facebook นะครับ ทุกท่านเลยที่ช่วยกัน
ค่ะ
ชมกันแชร์นะครับ วันที่ 7 นี่น้องแป้งบอกว่าเดี๋ยวพิจารณาเบื้องก่อนเด้อพี่น้องทั้งศรีสะเกษนะครับ อยากไปหาพี่น้องทั้งพุทธอยู่คือกันนะครับ เดี๋ยวสำหรับแฟนๆนะครับ ก็ติดตามน้องๆได้เลยนะครับสำหรับทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆครับ น้องนาราแนนครับ
ใช่ค่ะ
Facebook ครับ ให้แฟนๆได้ติดตาม
Facebook นะคะ เหมือนฝันกุลเกต MUEAN PHAN เว้นวรรค KUNKET
ภาษาอังกฤษนะครับ
ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ IG ก็เหมือนกัน TikTok ก็เหมือนกันติดตามได้นะคะ ทุกคนฝากสาวตัวน้อยๆคนนี้นางฟ้าตัวน้อยๆคนนี้อยากจะบินเข้าไปอยู่ในใจพ่อแม่พี่น้องที่มาเฟิงเบิงวันนี้และกระทั่งไรด้วยนะคะ
อ้าวน้องแป้งโกะติดตามได้ที่ไหนครับ Facebook
สำหรับของแป้งนะคะก็เป็น Facebook นะคะ แป้งโกะเป็นภาษาไทยค่ะสระแอปอปลาไมโทงองูและก็วักด้วยค่ะสระโอกอไก่สระอาค่ะ
ขอบคุณ
แป้งโกะและก็
ครับ
TikTok นะคะ
TikTok ครับ
แป้งกิติยาค่ะพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยกับสิพอคือกันค่ะแป้งกิติยานะคะ
ครับ ครับ
ฝากไว้แล้วกันฝ่ายใดแนบกันแล้วกันค่ะ
น้อง ครับ น้องแป้งโกะนะครับ น้องอิงฟ้าสุดท้ายครับ ติดตามได้ที่ไหนบ้างเชิญเลยครับ
ค่ะก็ติดตามฟ้าได้ที่เพจ Miss Grand Thailand เลยค่ะหรือว่าจะเป็น
ครับ
Facebook นะคะ แล้วก็ Instagram อิงฟ้าวราหะค่ะ
ครับส่งท้ายวันนี้เดี๋ยวเราจะให้เดินแบบนางงามสับเข้าไปฝั่งนู้นเลย แต่ว่าวันนี้เรามีครู เชิญคุณครูนางงามเลยนะครับ วันนี้เราจะมีครู